ผู้ว่าอย่างคุณชัชชาติทีมงานของกทมเองเวลานี้ก็มีความพยายามในการทำงานเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ อย่างเครื่องมือที่นำมาใช้ City Lab หรือพื้นที่การทดลองเนี่ยก็เพิ่งเริ่มทำกันไปแล้ว คงพูดคุยกันต่อค่ะกับคุณพีรดลภาคีเนตรนะคะ หรือว่าคุณภูเขานะคะ ที่ติดตามประเด็นนี้มา Expo กรุงเทพเพิ่งผ่านไปไม่นานมานี้เองนะคะแล้วเราก็เห็นความคืบหน้าของกรุงเทพมหานครด้วย แต่คำถามคือ City Lab นี่มันทำงานยังไง แล้วมันเริ่มทำอะไรกันไปแล้วบ้างคะ
ครับต้องเท้าความอย่างนี้ครับว่าที่ผ่านมาเมืองของเราเนี่ยใช้วิธีการแก้ไขปัญหาด้วยการนำนวัตกรรมก้อนหนึ่งเนี่ยไปลงกับพื้นที่ แต่เราก็จะพบว่ามันได้ประโยชน์บ้างได้ผลบ้าง หรืออาจจะไม่ได้ผลเลยก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งมันอาจจะสิ้นเปลืองงบประมาณด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้มันจะดีกว่าไหมฮะถ้าหากเรามีพื้นที่ในการมาลองผิดลองถูก ได้นำ prototype บางอย่างไปทดลองในพื้นที่จริงก่อนนะฮะซึ่ง
อืม
City Lab เนี่ยฮะเขามองตรงจุดนี้ว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีโจทย์ปัญหาที่แตกต่างกัน
ค่ะ
ดังนั้นก็ควรจะมีเครื่องมือเครื่องไม้อะไรบางอย่างที่แก้ไขกันไปคนละแบบด้วยเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเรื่องทางเท้าเมื่อกี้นะฮะที่ประชาชนเขาก็สะท้อนมา
อืม
ในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็มีปัญหาที่ต่างกันไปฮะอย่างบางที่เนี่ยอาจจะอยากให้กวดขันเรื่องของหาบเร่แผงลอยนะฮะอย่างบางที่ก็อยากจะให้มีการทำให้ทางเท้าเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ซึ่งทางกทมเองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะคิดค้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศูนย์หาบเร่แผงลอย ให้ไปอยู่ในที่เดียวกันไหมหรือสร้าง
ค่ะ อือฮึ
ฟุตบาทสร้างกระเบื้องให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เหมาะกับสภาพอากาศภูมิประเทศของเรานะฮะอันนี้เขาเป็นสิ่งที่ทาง City Lab City Lab เขากำลังทำอยู่นั่นเองครับ
อย่าง City Lab ที่กำลังเป็นพื้นที่ทดลองในสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือเรื่องของข้อมูล ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นแบบการอ่านโพลอย่างเงี้ยค่ะคุณภูเขาเราก็จะบอกว่าไปสัมภาษณ์ใครมา
ครับ
คนในพื้นที่จริงหรือเปล่า แล้วกรุงเทพมหานครล่ะคะการทำ City Lab นี่เขาเอาข้อมูลมาจากที่ไหนบ้างน่าเชื่อถือจริงไหม
จริงๆเรื่องนี้เขาทำกันมานานแล้วนะฮะตั้งแต่เริ่มสองปีที่แล้วที่ผู้ว่าชัชชาติเริ่มเข้ามานะครับก็คือเรื่องของทัฟฟี่ฟองดูนั่นเองครับ
ค่ะ
ประชาชนหลายคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้นะฮะและอาจจะเคยลองร้องเรียนเข้าไปบ้างแล้วนะครับเป็นแพลตฟอร์มในการรวมข้อมูลการร้องเรียนประเด็นต่างๆของกรุงเทพมหานครของเรานะครับไปดูกันดีกว่าครับว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่คนกรุงมองว่าเป็นปัญหาที่จะต้องแก้ไขในวันนี้นะครับ
อืม
อย่างที่เห็นเลยนะฮะคุณนุ่นแล้วก็คุณผู้ชมนะครับเราจะเห็นว่าอันดับหนึ่งคล้ายๆกับที่ประชาชนสะท้อนมานะฮะก็คือเรื่องของถนนและก็ทางเท้านะครับสองอย่างนี้คู่กันไปนะครับถ้าหากถนนทรุดโทรมนะครับก็จะนำไปซึ่งเรื่องของความไม่ปลอดภัยในการสัญจรต่างๆซึ่งเป็นอันดับสาม
ค่ะ
นั่นเองนะครับทีนี้รองลงมาเราก็จะเห็นว่ามีประเด็น รองลงมาต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงสว่างความสะอาดสิ่งกีดขวางซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่เชื่อมโยงกันนะครับถ้าหากแสงสว่างมันไม่ดีก็นำมาซึ่งความปลอดภัยที่มันลดลงด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเราก็ต้องมีการแก้ไขกันไปทีละจุดอย่างเชื่อมโยงกันนั่นเองครับ
อืม ฝาท่อนี่ถือว่าอยู่ในหมวดความปลอดภัยใช่ไหมคะ
ด้วยเช่นเดียวกันครับ อย่างที่มีกรณีล่าสุดเนาะที่มีผู้เสียชีวิตจากการที่เดินตกท่อลงไป อันนี้ก็เป็นประเด็นที่หลาย ๆ ฝ่ายก็พูดขึ้นมาครับ แล้วก็ยังเชื่อมโยงไปเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมด้วยนะครับ ถ้าหากท่อระบายน้ำไม่ดีพอเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาน้ำท่วม
ค่ะ
และก็อาจจะให้การจราจรติดกัดติดติดขัดได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับทีนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมครับที่ใครหลาย ๆ คนสะท้อนมาครับว่าอยากให้ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยช่วยมีการแก้ไขเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นครับทางตัวผมเองก็ได้ไปสำรวจพื้นที่อย่างบริเวณหน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ครับว่าป้ายรถเมล์ใหม่ของกรุงเทพมหานครนั้นจะมีรูปร่างหน้าตาจะมีโฉมใหม่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรไปติดตามกันครับ คุณผู้ชมครับวันนี้กรุงเทพของเราบ้านเมืองที่อยู่ด้านหลังเราตอนนี้นะครับมีสภาพเปลี่ยนแปลงไปมากครับผมและปัญหาต่างๆที่อยู่ในเมืองนั้นก็มีความซับซ้อนมากขึ้นทุกวันครับดังนั้นแล้วการมีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาแก้ไขปัญหาของคนเมืองจึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องเริ่มกันตั้งแต่วันนี้ครับแต่จะมีเครื่องมืออะไรบ้างที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาของทุกคนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ได้วันนี้ภูเขาจะพาทุกคนไปดู City Lab ของกรุงเทพมหานครกันเขาจะมีวิธีการจัดการปัญหาของเมืองนี้อย่างไรบ้างไปดูกันครับ ต้องขึ้นมาสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าป้ายรถเมล์โฉมใหม่นี้ มีลักษณะเหมือนเป็นเสามากกว่าเป็นป้ายนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันมีฟังก์ชันอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอยู่ไม่น้อยนะครับหลักๆเลยก็คือเรื่องของป้ายบอกเวลานะครับว่ารถเมล์แต่ละคันเนี่ยกำลังจะมาหาเราในกี่นาทีนะครับแล้วก็ตัวป้ายนี้ไม่ได้บอกเวลาได้เพียงอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลกับทางกรมขนส่งด้วยนะครับว่าสายรถประจำทางนี้เลิกใช้ไปแล้วหรือยังหรือว่ามีสายอะไรใหม่ที่วิ่งเข้ามาแทนที่แทนที่เราจะไปนั่งดูข่าวสารว่าเอ๊ะรถเมล์คันนี้มันเลิกใช้ไปยังมันจะเปลี่ยนเส้นทางเมื่อไหร่ไม่จำเป็นแล้วนะครับสามารถมาดูข้อมูลได้ที่ป้ายนี้ได้เลย เลขสายที่มันขึ้นอยู่บนป้ายคือเลขสายที่กำลังใช้งานอยู่ณปัจจุบันนี้นั่นเองครับแล้วก็การที่ให้ป้ายรถเมล์เนี่ยมีลักษณะเป็นเสาตรงขึ้นมาแบบนี้นะครับก็จะช่วยทำให้ประหยัดพื้นที่บนทางเท้าได้มากยิ่งขึ้นตรงนี้ก็เป็นโจทย์ใหม่ๆเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่ทางกทมพยายามจะแก้ไขเพื่อคนกรุงเทพอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโจทย์เหล่านี้จะสามารถปรับแก้ไขทุกปัญหาของป้ายรถเมล์ได้จริงหรือไม่เราต้องไปดูบนพื้นที่จริงครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ป้ายรถเมล์บริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็น การจราจรคับคั่งมากทีเดียวครับตอนนี้เราจะมาทดลองกันครับว่าสายรถเมล์แล้วก็จำนวนนาทีที่บอกว่าจะมาถึงเนี่ยมันจะเป็นไปตามนั้นจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวทดลองดูกันที่สายเจ็ดสิบเก้าเลยตอนนี้บนจอเนี่ยบอกว่าอีกสองนาทีกำลังจะถึงเดี๋ยวทดลองจับเวลาดูเลยนะครับ ตอนนี้ก็รถเมล์สาย เจ็ดสิบเก้า ก็มาถึงหน้าป้ายรถเมล์แล้วนะครับ ตอนนี้เวลาทำเวลาได้ที่ประมาณเกือบ ห้า นาทีนะฮะจาก บนจอที่บอกว่าได้ประมาณ สอง นาที จริงๆ มันก็พอพอไหวอยู่นะครับ ก็ประเมินจากสถานการณ์ด้วยรถก็ค่อนข้างติดค่อนข้างจอแจ รถเมล์มาได้เร็วขนาดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเกินความคาดหมายของเราด้วยนะฮะแต่ว่าจากที่คุณผู้ชมสังเกตเห็นนะฮะแท็กซี่มีหลายคันเลยนะครับ ก็จะเข้ามาใช้ในเลนซ้ายสุดเช่นเดียวกันกับรถเมล์นะครับ ก็อาจจะทำให้รถเมล์เนี่ยจะจอดได้ไม่ตรงป้ายกับผู้โดยสารนะครับผู้โดยสารจะต้องเดินเท้าลงบนถนนต่อไปอีกนิดนึงเพื่อให้ถึงรถเมล์นะฮะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่ผู้ใช้โดยสาร รถเมล์บนท้องถนนนะฮะจะต้องพบเจอในแต่ละวันครับ สิ่งหนึ่งครับที่ผมได้เรียนรู้จากการมารอที่ป้ายรถเมล์ตรงนี้นะครับนั่นก็คือการออกแบบเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับในการกำหนดพฤติกรรมของผู้คนในเมืองครับ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าด้านหน้าป้ายรถเมล์เนี่ยมีพื้นสีเหลืองที่เป็นเลนบล็อกนะครับให้สำหรับรถเมล์เท่านั้นที่จะสามารถจอดได้นะครับถ้าหากมีรถคันอื่นสัญจรเข้ามาเนี่ยห้ามจอดแช่นะครับ เราจะสังเกตได้ยินนะครับว่ามีบล็อกมีรั้วนะครับกั้นอยู่ระหว่างเลนไม่ให้มีการแทรกกันระหว่างรถสองฝั่งนะฮะแล้วก็มีกล้องเอาไว้จับด้วยนะครับว่ามีรถคันไหนเข้ามาจอดแช่หน้าป้ายรถเมล์หรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้ทางกทมเองก็ได้นำร่องไปบางส่วนแล้วนะครับแล้วก็พบว่าสถิติของรถที่มาจอดแช่หน้าป้ายรถเมล์เนี่ยมีจำนวนลดลงนะฮะซึ่งนี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างดีๆครับของการนำนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาของเมืองครับ หลายๆเรื่องหลายๆอย่างที่เราเคยมองเห็นว่าเป็นปัญหาที่ซับซ้อนต้องอาศัยพฤติกรรมต้องอาศัย จิตสำนึกของคนในเมืองเพื่อมาแก้ไขอาจจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับถ้าหากเราเริ่มที่จะใช้นวัตกรรมมาแก้ไขเรื่องราวที่ซับซ้อนเหล่านี้ได้นั่นเองครับและนี่คือส่วนเล็กๆจาก City Lab กรุงเทพนะครับที่จะมีส่วนช่วยสำคัญในการพัฒนาเมืองของเราให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นครับว่าแค่หนึ่งป้ายรถเมล์สะท้อนไปอีกหลายปัญหาของเมืองที่เกิดขึ้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาการจราจรเรื่องของระบบขนส่งมวลชนที่จำเป็นจะต้องมีการเชื่อมโยงกันมากยิ่งขึ้นเพื่อให้เมืองของเรามีความน่าอยู่นั่นเองครับ
เอาง่ายๆนะคะ เห็นจากที่คุณภูเขาไปรอเนี่ยเกินมาแค่สามนาทีชีวิตดีขึ้นมาก
อืม
เพราะว่าเราวางแผนอนาคตการเดินทางของเราได้อีกเยอะเลยนะคะ ถ้าไปตั้งจริงๆเนี่ยก็เห็นภาพเหมือนกันว่าการออกแบบเมืองทำให้คนเนี่ยมีชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆ แต่คำถามใหญ่คือที่ผ่านมาเวลาเวลาเราบ่นกันเนี่ยกทมก็จะบอกว่าไม่ได้มีอำนาจเต็มไง
อืม ครับ
ก็ต้องมีระบบราชการมีหน่วยงานต่างๆที่เชื่อมประสานกัน ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปัญหาใหญ่เรื่องนี้จะมีวิธีการยังไงที่ทำให้ City Lab มัน flow ได้ หรือตัว City Lab เองจะไปแก้ปัญหาเรื่องความซับซ้อนตรงนี้ได้ด้วยหรือเปล่า
ครับ ทาง City Lab เองเขาก็ออกมายอมรับตรงจุดนี้ครับว่า pain point สำคัญของกรุงเทพคืออาจจะมีหลายหน่วยงานที่เข้ามาร่วมเป็นเจ้าภาพเยอะเกินไป
อืม
ทีนี้ City Lab ก็จะเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ครับในการเชื่อมโยงในแต่ละหน่วยงานเข้ามาทำงานบนปัญหาเดียวกัน เพื่อแก้ไขปัญหาในเชิงประเด็นมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็จะทำให้กรุงเทพของเราเนี่ยเดินไปบนเส้นทางเดียวกันแก้ไขปัญหาเดียวกัน ทดลองในพื้นที่จริงก่อนนำข้อมูลมาปรับใช้แล้วก็นำไปสู่นวัตกรรมที่พัฒนามากยิ่งขึ้นได้นั่นเองครับ
ค่ะ จะเห็นว่าโจทย์สำคัญเวลานี้คือกรุงเทพมหานครค่อนข้างมีความซับซ้อนข้อมูลก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน จริงในฐานะประชาชนอย่างดิฉันเองเนี่ยก็เคยไปติดตามเหมือนกันนะคะ เว็บไซต์ของกรุงเทพมหานครมี Data ค่อนข้างหลายชุดเหมือนกัน City Lab จะมีการนำข้อมูลเหล่านี้ไปประมวลผลมากกว่าแค่การใช้ Traffy Fondue ที่เป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือกลไกของ Traffy Fondue เนี่ยจะเป็นเหมือนส่งเรื่องไปยังสำนักงานเขต แล้วก็กระจายไปให้แต่ละหน่วยงานเข้ามาแก้ไขใช่ไหมฮะ แต่ว่าตัว City Lab เนี่ยจะเน้นไปเรื่องของการแก้ไขกันอย่างยั่งยืนนะฮะ ก็คือเอาข้อมูลที่ร้องเรียนมาเนี่ยมาสร้างเป็นโมเดลนวัตกรรมบางอย่างนะครับ ไปใช้ในพื้นที่จริง ไปทดลองใช้ในพื้นที่จริงนะครับ ถ้าหากมีอะไรที่มันสามารถเสริมได้ หรือว่าพฤติกรรมของคนในพื้นที่มันอาจจะต้องการอีกแบบหนึ่งมากกว่า ก็ค่อยปรับตามกันไปเรื่อยๆตรงนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญครับที่ทาง City Lab เขาบอกมาว่าการพัฒนาพัฒนาเมืองเนี่ยมันลองผิดลองถูกกันได้ เพราะว่าคนที่อยู่ในเมืองก็มีโจทย์ที่ซับซ้อนมากเช่นเดียวกันครับลองไปฟังเสียงจากผู้อำนวยการ
อือฮึ
City Lab กันครับ
คือตอนนี้เมืองอย่างกรุงเทพเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาเรียกว่า passive ปัญหามาแล้วเราค่อยซ่อมอ่ะจะเรียกปะผุก็ได้นะ คือหมายว่าเราเราทำงานปะผุ คือน้ำท่วมมันก็ไปแก้ปัญหารถติดแล้วก็ไปแก้ปัญหา หรือว่ามีปัญหาเรื่องความปลอดภัย คนโดนรถชนทีหนึ่งแล้วก็พยายามจะไปแก้ปัญหา ซึ่งอันนี้เป็นการแก้ปัญหาแบบปะผุ แต่ว่าผมว่าหน่วยงานกทมเนี่ยถ้ามันมี unit หรือ กลไกที่มาช่วยทำเรื่องของการมองไปข้างหน้านะอาจจะเป็นลักษณะของการคาดการณ์ว่าเอ้ยอย่าง ในอนาคตเนี่ยเราจะมี สองสาม เรื่องที่จะเกิดขึ้นแน่อายุขัยเฉลี่ยมากขึ้นคนสูงอายุในอนาคตจะอยู่ยังไง จะมีบ้านไหม ระบบสังคมที่จะไปเอื้ออำนวยเขาจะเป็นยังไงแล้วคือเราก็พยายามมองว่า จะทำให้เมืองยั่งยืนเราต้องเข้าใจว่าในอนาคตเนี่ยเราประสบกับความเปลี่ยนแปลงอะไรที่รอรอหรือเป็นความท้าทายอยู่อันนี้ก็ผมว่า CityLab ก็คงจะทำทั้งงานแบบที่เป็น quick win หรือว่าผลลัพธ์ระยะสั้นที่เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนที่เขาทนทุกข์มานานหรือว่าอยากจะทำให้บริการบางอย่างดีขึ้นกับส่วนที่เออแล้วเมืองจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงระยะยาวหรือว่า ความท้าทายเหล่านี้อย่างไร
ครับตอนนี้ City Lab ก็ได้เริ่มมีโครงการนวัตกรรมอีกหลายชิ้นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจุดจอดวินมอเตอร์ไซค์นะครับเรื่องของทางม้าลายที่มีสัญญาณไฟชัดเจนมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงโครงการพัฒนาพื้นที่สำหรับคนไร้บ้านนะครับโดยให้คนไร้บ้านเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบและก็แสดงความคิดเห็นด้วยนี่ก็อาจจะเป็นก้าวใหม่ๆของการพัฒนาเมืองกรุงเทพมหานครของเราให้มีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะดิฉันก็ชอบคำหนึ่งมากเลยที่เขาบอกว่าไม่ไม่รอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยแก้ตามอย่างเงี้ยมันตามไม่ทันนะคะแต่ว่าการสร้างเมืองหรือว่าออกแบบเมืองมาเพื่อป้องกันหรือว่าสร้างความสุขให้กับคนในเมืองเองทุกกลุ่มเลยรวมถึงครอบคลุมไปถึงกลุ่มคนเปราะบางหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงล่าสุดในงาน
ครับ ครับ
เอ็กซ์โป ก็มีการเชื่อมโยงคนที่อยากเลี้ยงแมวกับแมวด้วยน่ารักมากนะก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจคงต้องติดตามกันต่อว่า City Lab ของกรุงเทพมหานครจะพัฒนาไปถึงไหนและจะตอบโจทย์เมืองได้จริงไหม